เฮ้ย <laughs> ฮ่าฮ่าข้ามาแล้ว หัวโจเป็นไงล่ะ เท่ใช่ไหมล่ะ แท้อะไรเดี๋ยวฉันเปิดก่อนเลย เฮ้ย ไอหัวโจ หัวโจ หัวโจอะไรล่ะ เฮ้ย เดี๋ยวข้าไอพวกว่าพวกนี้ก็แค่พวกว่าเผด็จการ อยากตายมากใช่ไหม ได้อ่ะ โอ้โห โอ้โห ใบไม้หลุดเลย ใบไม้ฉันชอบหลุด อาศัยสกินฉันชอบหลุด โอ้ โอ้โห ยิงฉันเลย <laughs> สนุกเนาะ สนุก สนุก โอ้โห ตายทันที โฆษณาตายทันที แบบไม่ต้องชาร์จอะไรเลย โอ้โห โฆษณาที่โคตรดี โฆษณาบ้าอะไรล่ะ นี่มันความจริงเว้ย แอะ ยังไม่ยอมแพ้ ยังไม่ยอมแพ้ก็ต้องแพ้ต่อไปนะครับ น้องชาย น้องชายบ้านแกสิ ใช่ครับ น้องชายบ้านผมเองครับ น้องชายบ้านผมมันชอบซนเองครับนี่นะ <laughs> ฮ่าฮ่า อุ้ย อุ้ย กระดูกหัก อากระดูกหัก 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 อา โอ้ยพูดเป็นอยู่แค่คำเดียวแล้วไงกระดูกหัก ได้เลยข้าจะใช้ความจริงของข้าในการต่อสู้กับพวกแก ความจริงนี่มันคืออะไรล่ะ อุ้ย อุ้ย ครับ โฆษณาตายเดียวมันมีอยู่จริง อาหาขาฉันไม่ได้ตายทีเดียวนี่หว่าโอ้โหตายเลยโอ้โหฉันหัวตายเลย สมกับความเป็นโฆษณาขอปืนหน่อยนะครับน้องชาย หักกระดูกดิ หักกระดูกแล้ว หักกระดูกแล้วส่งปืนมา นี่โคตรเท่เลยตายทีเดียว โอ้ <laughs> จ่าฝูงอะไรก็ไม่รู้ กากมาก ทีนี้เราก็ต้องกลับบ้านได้แล้วสิ เอารถถังไป กลับบ้านกันดีกว่า เอือมือ เราจะได้กลับบ้านได้อย่างชิวๆแล้ว ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมล่ะ เย้พวกเราจะได้กลับบ้านกันแล้ว แล้วใครจะเป็นคนขับล่ะ ฉันเอง ฉันขับรถถังเป็น มาแล้ว อุ้ย ปืนไม่มีให้ยิงนี่หว่าลืมไปว่าปืนมันอยู่ตรงนั้น นั่งกับขับเรือเนี่ยช้ามากเลยอะรถถังคันนี้ มันไม่ใช่รถถัง โอ้ย ให้มันขับอัตโนมัติเลยขี้เกียจขับแล้ว น่าจะได้ไปถึงฝั่ง10ชาติละมั้ง ฝั่งก็อยู่ตั้งไกลเนี่ย เราจะไปถึงเหรอ ไปถึงนู่นนี่ไง ตายหมดเลย